สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ มาชมนะครับ บรรยากาศตลาดค้าผลไม้รวมนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยหรือว่าใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับ เป็นตลาดค้าผลไม้รวมนะครับนี่ครับ ร้านอนันต์แก้วมังกรนะครับจำหน่ายมังกรขาวแดงนะครับทั้งปีและส่งราคาถูกตลอดทั้งปีนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ บรรยากาศเป็นตลาดค้าผลไม้รวมนะครับ นี่เป็นแก้วมังกรนะครับ สวยๆนะครับ สดจากไร่ใหม่จากสวนทุกวันนะครับจำหน่ายแก้วมังกรขาวแดงทั้งปีและส่งราคาถูกตลอดทั้งปีนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมนะครับบรรยากาศ ตลาดค้าผลไม้รวมนะครับ ที่ใหญ่และเยอะที่สุดในตลาดไทยนะครับ ตลาดค้าผลไม้รวมตลาดไทยเนี่ยนี่เป็นแก้วมังกรแดงแดงมาก สวยมาก สวยสดงดงามอร่อยมากนะครับ สีแดง ราคาก็ตามนี้เลยนะครับ มีป้ายติดไว้เรียบร้อยนะก็พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี มาชมนะครับ บรรยากาศตลาดค้าผลไม้รวมนะครับ ตลาดไทยนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างนะครับ ร้านอนันต์แก้วมังกรนะครับ มาดูร้านต่อไปนะครับ นี่เป็นร้านมิตรชาวสวนนะครับจำหน่ายองุ่นแก้วมังกรอะโวคาโดมะขามป้อม รูปพับนะครับ สวยงามมากครับดูครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนำดูครับเนี่ยบรรยากาศตลาดค้าแก้วมังกร ตลาดค้าผลไม้รวมนะครับ ร้านมิตรชาวสวนนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับองุ่นสวยๆแก้วมังกรสวยๆอะโวคาโดนะครับ อันนี้เป็นมะขามป้อมครับผมนี่ครับ ติดดาวให้เลยนะครับมะขามป้อมสวยๆลูกโตๆนะครับนี่ครับยอดเยี่ยมมากครับผมนี่ร้านมิตรชาวสวนนะครับ ก็ขอเชิญได้นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ประชาชนคนไทยทั่วประเทศทั้ง เจ็ดสิบ ล้านคนทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับ ใครต้องการผลไม้นะครับ เป็นผลไม้รวมไม่ว่าจะเป็นแก้วมังกรนะครับ หรือว่าองุ่นนะครับ สดจากไร่ใหม่จากสวนนะครับนี่ครับสวยๆครับองุ่นสวยๆนะครับ ส่งตรงจากสวนจากไร่นะครับนี่ครับ ส่งตรงถึงตลาดไทยนะครับ ตลาดค้าผลไม้รวมที่ใหญ่และเยอะที่สุดร้านมิตรชาวสวนนะครับนี่เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ต้องการผลไม้รวมผลไม้ฤดูกาลหรือผลไม้ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก้วมังกรองุ่นหรือว่าอะโวคาโดจะเป็นมะม่วงนะมะละกอนะครับนี่ครับ สวยสดงดงามนะครับเนี่ย ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง ร้านมิตรชาวสวนนะครับยินดีต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ อันนี้เป็นมะละกอฮอลแลนด์นะครับนี่ฮอลแลนด์นะมะละกอสวยๆนะครับเนี่ย สวยมากครับผมดูราคานะครับเห็นราคาแล้วไม่ต้องตกใจนะจ้านี่ครับสิบบาทจ้า นี่แหละกระท้อนครับผมนี่กระท้อนนะครับ ถอนปุยนุ่นปุยฝ้ายนะครับ ร้านเพชรรัตน์นะครับนี่ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ท่านใดต้องการผลไม้รวมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก้วมังกรเป็นองุ่นหรือเป็นมะละกอฮอลแลนด์นะครับหรือจะเป็นฝรั่งกิมจูยอดครับผมเนี่ยครับ เยอะแยะมากมายนะครับให้เลือกนะครับ ราคาก็มีป้ายบอกไว้ชัดเจนนะครับเนี่ย นี่เป็นมะม่วงนะครับผมเนี่ย แก้วขมิ้นแก้วกลางครับ ขายกันยกลังยกแหลก หรือว่าจะเป็นกิโลก็ได้นะครับนี่ครับร้านเพชรรัตน์นะครับเนี่ยครับ จำหน่ายมะม่วงนะครับ แก้วขมิ้นนะครับ สดจากไร่ใหม่จากสวนทุกวันนะครับ อันนี้เป็นมหาชนกนะครับนี่ครับลูกโตๆนี่เป็น สุดยอดมากครับ สดๆใหม่ๆจากไร่จากสวนทุกวันนะครับ อันนี้เป็นลูกไหนนะครับเนี่ย สำหรับส่งห้างส่งต่างประเทศนะครับ ร้านปอสองแปดเก้าครับผมนี่ครับ พาเพื่อนๆ พี พี เอฟ ซี มาชมตลาดค้าผลไม้รวมนะครับที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับ นี่เป็นลูกไหนนะครับลูกไหน ลูกไหนนะ นะครับ ผมละสามร้อยห้าสิบบาทครับลูกไหนนะ แก้วมังกรครับผมไซส์จัมโบ้สามสิบห้าบาท สุดยอดมาก ดูเรามาดูราคามะม่วงครับผมนี่ครับมะม่วงมีตั้งแต่ราคาเห็นราคาแล้วไม่ต้องตกใจนะจ๊ะของแท้จ้า สี่บาทหกบาทแปดบาทครับเบอร์สูง สุดยอดมากครับผม นี่ครับนี่ดีครับ เป็นสิบบาทครับผมมหาชนกนะครับลูกโต สุดยอดมากครับ ตลาดค้าผลไม้รวมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ก็ขอเชิญได้นะครับเพื่อนๆ พี พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องครับ ใครต้องการผลไม้รวมนะครับจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้นะครับ ร้านวิยดาผลไม้ครับยาวเวียนนู่นเลยครับ เป็นตลาดค้าผลไม้รวมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยหรือว่าใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับสองอาคารใหญ่ๆนะครับ อันนู้นก็จะเป็นอาคารแตงโมนะครับทางนู้นจะเป็นแตงโมนะครับลูกโตๆหวานๆแตงโมสองอาคารนะครับแล้วก็ผลไม้รวมสองอาคาร ที่ร้านนี้ก็ร้านปอสองแปดเก้านะครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับรับส่งห้างส่งต่างประเทศนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับขายส่งผลไม้ทุกชนิดมีใบ จี พี รับรองนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องใครต้องการผลไม้รวมนะครับไม่ว่าจะเป็นแก้วมังกรมะม่วงองุ่นลูกไหน หรือว่าผลไม้ต่างๆนะครับก็ขอเชิญได้นะครับที่ร้านกสองแปดเก้าครับผมนะครับ อันนี้ก็จะมาถึงร้านเสี่ยโจ้นะครับ หรือว่าเฮียโจ้ของเราเนี่ย จำหน่ายองุ่นนะครับ จำหน่ายระมุดสวยๆนะครับสวัสดีครับเสี่ยโจ้สวัสดีครับเสี่ยโจ้นี่ร้าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ร้านตุ้มดำเนินนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะเสี่ยโจ้เจ๊ก้อยนะครับ
ครับ ครับผม
ขายละมุดสวยๆนะครับ
ครับมีสองสีครับอันนี้ไม่ย้อมสีครับเป็นมาเล
อ่า
ไม่ย้อมสีเป็นมาเลสว่าง
สุดยอดมากครับเสี่ยโจ้ครับ
อันนี้เป็นลูกกลมครับร้านนี้ลูกกลม
ของแท้ครับ
ว่าไงพี่ใหญ่
เสี่ยโจ้ครับเสี่ยโจ้พ่อค้าใหญ่ใจดีมีน้ำใจนะ
ไม่แต่วันนี้ไปไม่ได้ครับวันนี้เป็นศุกร์แล้ว พรุ่งนี้มี
จำหน่ายละมุดสวยๆนะครับจากมาเลเซียนะครับ
วันนี้ไปไม่ได้นะพรุ่งนี้มาหานะครับผมเออพรุ่งนี้มามีสวยที่เก็บไปให้
ยอดมากสุกแล้วนะครับ ละมุดสวยๆราคาครับยี่สิบบาท เห็นราคาแล้วไม่ต้องตกใจนะครับขอเชิญได้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับร้านตุ้มดำเนินนะครับเบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ ร้าน ตุ้มดำเนินเฮียโจ้เจ๊ก้อยนะครับจำหน่ายละมุดสวยๆนะครับ ส่งตรงจากสวนสดจากไร่ใหม่จากสวนทุกวันนะครับ บริการทุกวันนะครับ
ครับเชิญครับเดินดูได้ครับ
ตลาดตลาดผลไม้รวมตลาดไทยนะครับที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับราคาถูก
ไหนลูกใหญ่ลูกใหญ่เขากินได้ไก่
สุดยอดมากครับเสี่ยโจ้
แล้วแม่สุกๆให้เขาเนี่ยเนี่ยพี่
พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเอฟซี
นี่ก็ดูเนี่ยเนี่ยพี่
ทุกคนทุกท่านทุกท่านทุกบ้านทุกช่องมาชมนะครับ บรรยากาศตลาดค้าผลไม้รวม
นี่นี่นี่ นี่ละมุดสุกปากตะกร้อ หวานเจี๊ยบเลยลูกเบลอ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเสี่ยขอบคุณครับโอ้สุดยอดมากครับ เสี่ยโจ้ให้ให้ชิมนะครับนี่ครับ ขอบคุณมากครับนะครับ
ครับผม
โปรโมทร้านให้ครับเฮียโจ้นะครับ
ครับผมนะครับ
ร้านตุ้มดำเนินนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อนๆพี่ๆ
คุณดำเนินครับตลาดไทยจำหน่ายละมุด
เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ใครต้องการละมุดสวยๆนะครับ ส่งออกต่างประเทศหรือว่าจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้ครับที่ร้านตุ้มดำเนินนะครับ
เชิญได้ครับเชิญได้ครับ
เสี่ยโจ้นะครับ หรือว่าเฮียโจ้เจ๊ก้อยนะครับ
ครับผม
ตลาดไทยครับผมตลาดค้าผลไม้รวมที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับนี่ครับ พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี นะครับมาชมบรรยากาศในตลาดค้าผลไม้รวมนะครับ ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับ บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับนี่ครับวันนี้มาดูองุ่นสวยๆนะครับนี่ครับ สวยมากครับองุ่น ละลานตามากเลยครับดูครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ดูนะครับนี่บรรยากาศ ตลาดค้าผลไม้รวมตลาดไทยราคาเจ็ดสิบบาทครับผมนี่ครับ ถูกมากเลยเจ็ดสิบบาทครับผม เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ดูนะครับนี่ครับ นี่หกสิบสามบาทครับผม ถูกสวยถูกนะครับนี่ครับสดจากไร่ใหม่จากสวนนะครับร้านเกษตรดำเนินนะครับนี่ครับรับซื้อและจำหน่ายผลไม้แก้วมังกรองุ่นไทย ลำไยพวงทองลูกพลับไทยนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เจ็ดสิบบาทครับสดสดสวยๆนะครับสดจากไร่ใหม่จากสวนทุกวันนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นแก้วแดงนะครับผมแก้วแดงแก้วเวียดนามครับผม สดสดสวยๆนะครับร้านเกษตรดำเนินนะครับยินดีต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับมากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับ ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ